ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ เปิดบ้านหรูแซมยุรนันท์หลังใหญ่อลังการและอบอุ่นมาก หากพูดถึงพระเอกตลอดกาลคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแซมยุรนันท์ที่ตอนนี้อายุเข้าเลข 6 แล้ว ยังหล่อเหลาแถมยังเด็กขึ้นทุกวัน วันนี้เราจะพาไปชมบ้านของแซมยุรนันท์กัน เป็นบ้านหลังโตที่ดูอบอุ่นมากๆ บ้านหลังงามบนพื้นที่4 ไร่ในจังหวัดนนทบุรีของคุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีนักแสดงที่เรียกว่าเป็นพระเอกอย่างเดียวคงไม่พอต้องต่อท้ายด้วยคำว่าตลอดกาลในวัย 60 แล้วก็ยังคงหล่อราวกับหยุดเวลาเอาไว้หลังจากถามสารทุกข์สุขดิบกันพอหอมปากหอมคอแล้ว และตอนนี้คุณแซมคุณมุกมาริสาและน้องเมมโบยุรการก็พร้อมที่จะเล่าถึงชีวิตวันนี้ของครอบครัว ที่ไม่ได้เปิดเผยผ่านหน้านิตยสารมานานพอสมควร ก่อนอื่นคงต้องให้คุณแซมเล่าเรื่องบ้านหลังนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ คุณแซมที่ตรงนี้ตั้งอยู่ริมน้ำครับ เรามาดูกันตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้ว ที่ผมชอบเพราะว่า เคยมาถ่ายหนัง น้ำที่นี่ใสมากเงียบ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ ผมติดต่ออยู่หลายปีจนกระทั่งเจ้าของที่ยอม ก็เลยปลูกบ้านเป็นเรือนหอ ตรงนี้อยู่ใกล้ที่ทำงานมุกและมีความเป็นส่วนตัว ผมชอบเพราะตอนนั้นผมยังเป็นนักแสดงอยู่ อีกอย่างเราสองคนต่างก็ผูกพันกับแม่น้ำลำคลอง อย่างมุกเขาอยู่บ้านที่ติดริมคลองสามเสนมาตั้งแต่เด็ก ส่วนผมเองถึงบ้านจะอยู่สุขุมวิทแต่ที่บ้านก็มีคลอง เราก็เลยชอบบ้านริมน้ำเวลาอยู่ในบ้านหลังนี้รู้สึกว่าบ้านมันเป็นของเราไม่มีใครเข้ามายุ่ง เราอยู่มาจนบ้านมีศิลปะเพ้นมือของลูกเยอะมาก และรกเลอะเทอะ เลยคิดว่าถึงเวลาทำใหม่แล้วก็เลยไปอยู่คอนโด ซึ่งไปซื้อไว้ตรงที่ทำงาน ตอนแรกเขาบอกว่าใช้เวลาทำประมาณ 6-7 เดือน แต่กลายเป็นว่า 2 ปีแล้วก็ยังไม่เสร็จ กระทั่งลูกๆที่เรียนอยู่แถวนี้เรียนจบ มุกเองก็ไม่ได้ทำงานที่ดอนเมืองแล้ว ผมเองก็ทำงานใจกลางเมือง ทุกคนเลยสะดวกที่จะอยู่คอนโด ก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครกลับบ้าน โดยเฉพาะมุกเอง เข้ามาบอกผมตรงๆว่า ยังมีบ้านใหญ่อย่างนี้ก็ต้องดูแลเยอะๆหน่อย อยู่คอนโดมีความสุขมากเลย มีสิ่งอำนวยความสะดวกไปไหนมาไหนก็ง่าย แถมยังติดรถไฟฟ้าอีก ลูกสาวลูกชายจะไปไหนไม่รู้ว่าออกไปโดยรถไฟฟ้ากี่นาทีถึงให้กลับ เดี๋ยวนี้กี่นาทีถึง คือมันช่างเข้าที่เข้าทางมาก เลยกลายเป็นว่านานๆทีถึงจะกลับมาบ้านหลังนี้ แต่ทุกคนต่างก็รักบ้านหลังนี้ ลูกก็โตที่นี่ ส่วนผมก็เพิ่งรู้ว่ายิ่งมีบ้านใหญ่ขึ้น เราก็ยิ่งขยันสร้าง ไอ้นี่ก็สวย ไอ้นั่นก็ดี ไอ้โน่นก็ซื้อ ภาระต่อไปก็คือภรรยาต้องดูแล อย่างน้องหมาเราอยากเลี้ยงกัน พ่อกับลูกแอบหักหลังแม่เอาน้องหมามาเลี้ยงปรากฏมันอยู่เป็น รู้ว่าใครใหญ่ในบ้านก็เอาใจแต่มุก ประจบจนคนที่มุกรักคนเดียว พระเอกตลอดกาลตัวจริงกาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลย สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ 0880930695 อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ